สวัสดีครับวันนี้ เรามาหาวัตถุดิบครับ หาสวนกุ้ง รวมช่าง สวัสดีครับ พบกับครัวช่างท๊อปวันนี้ มาหากุ้งครับวันนี้มาหากุ้งนี่ช่างนกครับช่างนก กำลังเตรียมดางครับ ส่วนกุ้ง ช่างโด่งกับช่างจอน ปุ่นช่างตองเขา ลงน้ำแล้ว
จอมลุย มาครับตัดตอนท้ายแล้ว
เดี๋ยวกำลังเตรียมดางเดี๋ยวจักหน่อย จังลงไปแก่ คนกับไรคือเขา ตอนนี้กำลัง ส่วนกุ้งกับบ้านเหีย คนก็ไหลก็พ้นกันเลย ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
กองยางตั้งแต่หอดสัมภาษณ์แจะ
สั่งตองมาสั่งนกครับมือแก มือแกวันนี้มือแก หนองกลางดง ชลบุรีครับ
หาเสือมาใหม่ มันต้องยากไงพี่หนุ่มมันยาก ยากเอา ไม่ว่าที่
อะไร เจอแล้วเจอแล้ว
มันมีหลอม
โอ้เต้นเนี่ยกุ้งเต้นสมซื่ออีหลี
บักเอียด
มือแหครับมือแหสั่งตอง มือแก่สั่งนกสั่งจวน สั่งดวงมือหยังสั่งดวง มือหยัง
ช่วงเรา
ช่วงเรา
บางนี่คือ
ไว้
กุ้งตัวใหญ่เลย
แล้วมันล่างมันไม่
โอ้กุ้งใหญ่
มันฟูเลย
พอเลือกได้จังซี่ เนี่ย
หลาย
สุดยอดเลย
เหลือกแดงพอ
ต้องต้นสันเล็ก
อันนี้ลองยำมึงเบิ่ง
อุ้ยหวาน
เอามาสุดเนาะ
บ่นี่ไม่หอยนี่ไหม
นี่
เขียวเฮีย
นี่น้ำพริกนี่แจ่มได้เลยนี่น้ำพริกนี่
โอ้ยเจ้า
ผักนาวเนาะบีบใส่
แล้ววันนี้ช่างนกจะโชว์สุดๆ เอา
นี่อันนี้เนาะพริกเนาะ
ยำหัว เด็ดหัวยำเลย
ซาดิสเกินไปแล้ว
หัวมัน
เพราะเป็นคนแล้ว
ปล่อยมาตัวหน่อย
ไอ้บักเป็นบันนั้นแล้วผมจะรอเราดูลิงไง
มันมืด ตอนนี้ก็จังสี่แล้วตอนนั้น
เอ๊ะ
เดี๋ยวบ่ได้หอย
จะบ่ได้หอยเด้อ มันบ่มีลูกอันนี้
ตัวหน่อยก็ปล่อยเลยหน่อย
แม่นลูกมันลอยแห้ง
ตอนมันบ่มันมีลูกเนาะมันมีกระดางจังซี่เนาะ คือมันมีเหรอวะ
ลูกอันนั้นลูกน็อต
เออลูกน้อนเบา จิ้มหนักซ้ำ
บ่ได้ใส่ทีเพราะจริงฮะ
แล้ว แล้วมันก็ตึงด่างได้นำเพราะว่ามันสั่น
มันตึงไว้เลย
ยังไงแล้ว
สิสอนให้เบิ่งวันนี้
เนี่ย
สองตองโซ่ฝีมือ
เอาแหมา
เงี้ยไปวัน
เพื่อมัน
กินซ้ำกุ้งอยู่
อย่าเผา อย่าเผา
ต้องแม่นสอนเพียงข้อเอาเนาะพี่นก
โซ่สเต็ปบ้านแห แหพิฆาต ครับโอ้สุดยอดครับ เบิ้งป่าได้อีกตัว ขึ้นแล้วครับ
อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาเอาขึ้นเนี่ยนก เอาตัวมันติดเครื่องก่อนนี่มาอย่าเผาอย่าเผาเอาเสียไปเอาเสียไปหันหลังก่อน
จะขึ้นไปเฮ็ดหยัง
พูดหนักวะ
มันหนักลูกว่ะ
หนักเอียงวะ
หนักลูกแกกิน
มันสิดิน
โอ้ขี้ดินอะไรนะ
มันแม่นบ่วะ ใช่ลูก
นี่ละ
อุ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามองนี่ก่อน
ส่วนเอาไปนั่นส่วนเอาไปนั่น
เอาโคใส่เลย
โอ้ขี้ดินวะ ฝุ่นแล้ว
เอาขึ้นบกหรอ
โอ้ขึ้นบกบ่ได้แล้ว
หอย
นี่เอาเดี๋ยวเอามือนี้ก่อน
หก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 
ปึ๊บลงน้ำมาเลย
ตัวยกขึ้นตอนนี้ตัวยกขึ้นก่อน
เอาขึ้นลงมาทำอีกวะ
เดียว สองใบพอเลย
นี่ฉันลงนี่ของมันนี่
เราลง
ไป
นี่หอย
แมนบ่วี
นี่หอย
มันหนักปวดวะเขาวะ
โอ้กุ้งแม่นี่แม่ตัว
เอาอีตัวมันหลาย
โอ้ยยังมาสิวะ
เอามาเลยเอามาเลย
หลูมันหนักเพราะว่าลงเลิก
ลูกมันหนักคุณบ่วะ
แล้วเนี่ย
ลงเลิกขวดได้นี่ โอ้ยเอาหอยไปขายครับ แกหอย
โอ้ยมันจะใส่วะหอยวะ
ไม่ได้มาแก้กุ้งนี่
หนักวะ
เอาไปต้มแกกิน
เอามีดปาดออก
ใช้กุ้งไงเมื่อกี้นี่
ไม่ได้ดอก
เลือกได้อยู่
ว่า มันอันนี้พูดไหม ว่า ไอ้กุ้งไงเอาไปใส่ละ
ตัวไงครับ
ไอ้กุ้งตัวใหญ่มึง
ใช้อะไรกุ้งไงเมื่อกี้
เฮ้ยนี่แหละ
มามันเริ่มออกมาแล้ว
ดึงออกมาแล้ว
บักเอบบักเอบ
รุ่นกำลังงาม
พอพัน
เขาเอาลูกออกปะ ไม่ได้ดอกนี่ดี มันหนักแห้ง
ลูกหนักโคตรเนาะ
เล็กเกนี่คือหูมันหนักเลย
อันบักหอยนี่นะ
ของแก่ข้าวช่างโด่ง
แจ็คโบครับพี่น้อง
แก่ข้าวแก่ข้าวครับ บาย ช่างโด่งแหโหดครับ แตกไม่แตกคอยดูอีกทีครับ ว้าว ได้ปากคอยไงวะจักนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
มาหาเบิ้งปลาหาเบิ้งปลา ปลายังปลายัง มาแล้วกุ้งครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
แล้วโอ้ย
กุ้งมาแล้ว
กุ้งเด้อมันปูเด้อนี่
กุ้งมาแล้วเหลือแต่น้องกุ้งนะเนี่ยได้ชิมา
หวานกำลังหวาน
สุดยอดครับ
โอ้ยกำลังมาเลย บาทเดียว
คำละกุ้งกลางมาคำละ
สวยครับสวยครับ
ก้อยกุ้ง
พี่น้องครับ
ดินการ
โอ้ย
ดินการกันเนี่ยนี่นะ
บ่มันไหนไว้โอ้ยเบิ่งมันตายบ่เดี๋ยวนี้
ครับ โดยช่างนก
ปลานินปลานินเนาะ
หวายหวานจะช่วย
หวานหวาน
ยกปูไหม
แซ่บไรพี่น้อง
เอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บไรพี่น้อง
จดจัดมะขามเปียก
แต่ก่อนห้องน้
วันนี้ครับช่างนกโชว์กิน
ชงเหล้าชงเหล้าหน่อยชงเหล้าหน่อย
ปูสด ปูสดครับ
พยาบาลชงเหล้านี่
ปูสด
ช่วงเราก็ได้เร็ว
เมื่อนี้
ำกูไป
ช่างนกครับช่างนกครับ กินปูสดครับคนละครึ่งครับ
ไปสายมาไปสายมา
ผมมาแตหน้าได้เนี่ย
เดี๋ยวกูช่วงเราให้เราดูใส่
ไม่กูกินอ่ะ
เออนี่
ปูสดครับหวาย
ไอ้